สวัสดีครับ วันนี้เป็นสายของวันที่ 25 วันพุธที่ 25 เดือนมีนาคม 2563 นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสหลบเข้ามาอยู่ทำงานในป่าในเขา เพื่อส่วนหนึ่งก็เรียกว่าหลบเลี่ยงโรคโควิด -19 นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง <laughs> อันนี้เป็นผลงานวันนี้มานำเสนอเรื่องของผลงานการติดตั้ง และการเลือกใช้อุปกรณ์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบใช้ไฟจากฟ้าสูบน้ำด้วยแดดนะครับ อันนี้ของเป็นของทีมงานของปราณบุรีโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นทีมงานปราณบุรีโซลาร์เซลล์ วันนี้มีข้อเด่นรายละเอียดในคลิปเล็กๆนะครับนำเสนอเล็กๆ แต่สร้างปัญหาใหญ่สำหรับใครที่ไม่เข้าใจและก็ระบบงานจบยาก ตอนนี้ที่ผมกำลังให้ชมอยู่นี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ชนิดโพลีนะครับ เป็นเกรด A เป็นสายเป็น tier 1 นะครับ สายยาวต่อข้ามแผงได้ ผมยังไม่ได้ทันได้เก็บงานรายละเอียดสาย แต่พอดีเห็นปัญหาของในเรื่องของอุณหภูมิ ที่มีผลต่อระดับของแรงดันไฟฟ้าของแผง แต่ก่อนนะเคยใช้ของ ยี่ห้ออะไรนะซันฟรี หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้น่าจะซันฟรีอะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ต่ออุณหภูมิค่อนข้างจะสูง พอเวลาแดดจัดหรืออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยโวลต์ VOC หายไปเยอะเลย อย่างตัวนี้เป็นแผงที่เกรดโอเค VOC ก็หายไปน้อยหน่อย นี่คือข้อเด่นของระบบที่ใช้แผงโพลี ถ้านับกันในจำนวนแผงเมื่อกี้นี่คือ 10 แผ่นนะครับ ผมต่ออนุกรมกันทั้งหมดในช่วงของแดด เห็นไหมครับ โอ้โหเอาใหม่โฟกัส เนี่ยครับ แดดอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ มันมีเมฆบังนะครับ ดูแสงเงาจางๆนะครับ แดดอ่อนๆมีเมฆบัง VOC จะอยู่ประมาณ 420 422 นะครับ พอแดดหุบลงมาหน่อยก็จะลงมาอยู่ประมาณนี้ ซึ่งทั้งที่ปกติแล้วนะครับ แผงพวกนี้ ดูค่าแรงดัน VOC ของมัน ดูนะครับ เห็นปะเนี่ย โอเค โชว์ซูมใหม่ VOC Pmax จะอยู่ที่ 46.1 โวลต์นะครับ 46.1 โวลต์โดยประมาณ เนี่ย พอแดดเพิ่มขึ้นมา มันก็ขึ้นมา 433 แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ พออุณหภูมิเพิ่มขึ้น มันจะลดลง นี่คือข้อเด่นของแผงโพลีที่เราต่อจำนวนแผงเผื่อเป็น 10 แผง นะครับ ในกรณีของช่วงที่แดดจัดหน้าแล้งพออุณหภูมิสูง แรงดันลดเนี่ยแดดหุบเห็นไหมครับ ขึ้นมา 420 424 25 26 แดดมานะครับ แต่พอมาปุ๊บสักพักหนึ่งแดดจัดมากๆ มันจะลดลง 430 ตอนนี้แดดข้างนอกแจ่มมากเลย นี่แดดแจ่มแล้วนะ แต่พอแจ่มได้สักพักหนึ่งจาก 432 ก็จะเหลือมา 430 400 ประมาณนี้ ซึ่งยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 420 แต่ก็ไม่เกิน 450 สำหรับอินเวอร์เตอร์ในระบบปั๊มน้ำ AC ที่เราใช้เป็น 220 โวลต์ 3 เฟส หรือ 220 โวลต์ single phase นะครับ 10 แผงสำหรับโพลีผ่านเลย อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งในการเลือกใช้อุปกรณ์ในการทำงานเกี่ยวกับระบบใช้ไฟฟ้าจากแสงแดดสูบน้ำนะครับ 429 นี่แดดยังแจ่มนะ แดดสว่างจ้าเลย ดูเมฆดูท้องฟ้าได้เลย ทั้งที่แรงดันของมันควรจะเป็นมากกว่านี้ก็คือ 460 เดี๋ยวผมลองโฟกัสก่อน แต่โฟกัสไปสิจ้า โอ้ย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  เนี่ย อยู่ที่ 427 แผง 10 แผงนะครับ ต่ออนุกรมกันทั้งหมด อันนี้แผงถือว่าเกรดสูงเลยนะ cell size ดูได้เลยว่าเป็นรุ่นแบบ half cell แล้วก็แยก junction ด้วยเป็นรุ่นใหม่ แผงมี serial number ถูกต้อง เป็น half cell นะครับ connector จะแยกกัน ระหว่าง จุดบวกจุดลบจะไม่ได้อยู่รวมกันเหมือนกับแผงรุ่นทั่วไปนะครับ นี่คือข้อเด่นของแผงโพลีเราสามารถต่อเผื่อในกรณีเช่นหน้าหนาวเราจำเป็นต้องใช้น้ำทำไมเราต้องเผื่อบางคนบอกว่ามันเปลืองเงินไปเปล่าๆแต่ในความเป็นจริงในภาคเกษตรก็คือแดดน้อยเมฆเยอะ แต่ความแห้งแล้งมันมีเราก็ยังไงก็ต้องใช้น้ำต้องพึ่งน้ำการใช้แรงดันก็คือตัวส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังงานนะครับให้กำลังงานไฟฟ้ามีมากเพียงพอ ในการทำงานให้กับจ่ายให้กับมอเตอร์ปั๊ม